โอเค สวัสดีนะทุกคน ในคลิปนี้เราเล่น Acadia อยู่แต่ว่าก็คือปกติอะฆ่าไอ้บอสตัวนี้เราจะไปได้แล้วใช่ไหม แต่ทุกครั้งที่ leave เข้าใหม่อะมันจะ reset นะทุกคน ซึ่งเราก็ฆ่าบอสไปแล้วครั้งนี้เราฆ่าได้แล้ว แต่ประเด็นคือมินดี้เธอต้องฆ่าด้วย แต่ตอนที่เราฆ่าบอสอะเราได้อย่างหนึ่งนะดูนี่นะมินดี้
Goblin Headless
ไม่ดูนี่นะ หมวกกอบลิน แต่เราไม่ต้องการหรอกมันกากกว่าหมวกจากร้านค้าแค่หนึ่ง
เธออยากได้อะไรเธอก็ไม่เอาอ่ะ
หมวกกอบลินหมวกตั้งสองเธอเอาปะล่ะ
แล้วคุณเธออยากได้อะไรเธอก็ไม่เอาอ่ะ
อ๋อเธอมีของ ไม่มินดี้มันกากแล้ว
ไม่ต้องฟาร์มเลยแปลเพราะว่ายังไงเธอได้ของดีที่เธออยากได้ก็มีของดีมาแทนแล้วอ่ะ
อ๋อเออใช่
แบบอะไรอ่ะ
ชุดเกราะกอบลินกากสำหรับเราแล้วอะมินดี้ชุดเกราะกอบลินอะ โอ้ก็น่าเศร้านะทุกคน แต่ว่านั่นอะไร ปอมดี้ถ้าไปหาไอ้บอสกอบลินตัวนั้นสิ เดี๋ยวไม่ตายดิ
เบบี้เดินมั่วซั่วดูซิว่าเขาฉลาดเขาจะมาเดินมาหาเราไหม
ลองยืนอยู่ข้างหน้าเขาดิ
เออในที่สุด ฉลาดสักที
Easy bro เหมือนต้องปลดล็อกกุญแจเพื่อไปฟาร์มที่ดีอะ แล้วทุกคนเดี๋ยวในคลิปนี้พวกจะฟาร์มจนกว่าจะเวล18นะ แล้วก็ เดี๋ยวไปเอาชุดเกราะกับอาวุธใหม่ แล้วก็เมื่อเอาชุดเกราะเวล17แล้วอะเดี๋ยวพวกจะไปฆ่าไอ้ทหารสีแดงบนสะพานนะทุกคน แล้วก็หาที่ฟาร์มมันใหม่นะ เพราะเรารู้สึกไหนๆก็แล้วชุดเกราะกอบลินกากไม่ต้องการแล้วนะทุกคน แต่ว่าที่หมวก
โหจะต้อง damage เยอะอะอิจฉา
ที่ชุดเกราะ ที่หมวก
อิจฉาริษยา
อ๋อใช่ตอนนั้น mana เธอหมด เธอทำ damage เป็นตัวตลกเลยอัมดี้
เกี่ยวเหรอวะ
พูดคำหยาบสิ
วะเนี่ยเหรอ
อย่าพูดคำหยาบทุกคนพูดคำหยาบไม่ดีนะ
จริงเหรอที่ว่ามันแรงมาก
พูดเล่น แต่ก็ login มินดี้
เธอพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่มาเป็น cry baby
เธออะ cry baby ฟังแรงมาก
What accuracy เราไม่เคยพลาด
เออ
What miss ได้ยังไง
โล โลโลโล โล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 
What the heck
โอ้โอ้
อย่าเดี๋ยว copyright
อะไรกี่ไม่ก๊อปปี้อะไรแบบนิดเดียวเธอยังใช่ฉัน
เออ แปล login มินดี้
มาสิก็ใช่
เออ <laughs> เอาน้ำยาหมดอ่ะมินดี้กัก ไป แล้วเราอยากรู้ไอ้ปุ่มในถ้ำกอบลินปลดล็อกอะไรอะทุกคน แบบถ้าเกิดมันปลดล็อกกอบลินกำบึก บอสตัวใหม่
ทำ damage น้อยจัง
โอ้โห damage น้อยโจมตีเลย มินดี้ปกติเราจะฮิวเธอนะแต่เราจะเสี่ยงดวง โจมตีเลยเอาไม้เท้าโจมตีเลย
ไม่น่าเชื่อเลย
อู้มินดี้พูดอีมี
หมด
อุ้ย
โอเนคุง
yes
มา
โมฮิ
โอเอ
เฮ้ยเราได้หมวกกอบลินอ่ะเธอได้กางเกงกอบลินเหรอ แบบทำไมโชคดีตอนแบบหมายถึงบอสก็เพิ่มโชคนะแต่ถ้าทุกคนอยากฟาร์มชุดเกราะกอบลินก็มาฟาร์มกับบอสนะแต่มินดี้เราขอ trade เพื่อเอาได้ปะ
ไม่เอา
มันขอดูมันดีกว่าที่เรามีอยู่
ฉันจะเอาเธอต้องให้ค้อนเรานะ
ไม่เราให้300ทองเอาปะล่ะ
ไม่เอา ฉันจะเอาค้อน
เราให้300ทองก็ได้ตามเรามาเร็ว มากดปุ่มนี้เร็ว ดีมาเร็ว ลงมา เร็วกด มาปางั้นมาหาคนนี้โอ้โหโอ้โอ้ฮะเข้าไป
มึง
โอ้
เอาอะไร
ก็มาฟาร์มที่ไง อะไร ล็อกอินมินดี้ถ้าเธออยาก ไปถึงเวล18เธอก็ต้องรีบๆเข้าให้ เราก็อยากได้เราอยากเพิ่ม
โอ้
luck stat นะ แต่เราคิดว่าตอนแรกเราก็กะจะใช้ชุดเกราะเวล17ไปตลอดไปเพราะมันเพิ่มโชคแต่ว่าสัตว์ประหลาดบางตัวไม่ให้ drops ก็ไม่เอาดีกว่า
ก็ทำ damage เยอะอิจฉาริษยามากเลยอะ
ก็สอนให้รู้ว่า เธอนั้นเป็นตัวตลกเวทมนต์ พูดเล่นพูดเล่นได้ละ3 drops เพิ่ม RNG อ้อไม่อะแต่ว่าให้มันตั้ง49ทองเนี่ยแบบเดียวรวยแน่
โอ้ว้าว
ใช่แล้วว้าวมากเลยมันดีดีอะเร็ว
ถ้าคิดว่าหัวฉันเป็นมือเหรอ
No offense แต่ว่าใช่
ฉันคิดว่า คิดตอนไหน พูดตอนไหนว่าเธอ
เอาไม้เท้าเลยมันดี
อันนี้คือเพื่อนของเราอีกคนนึงอยู่ตรงกลาง
โจมตีคนอื่นเลย โจมตีคนอื่นเลยเดี๋ยวเรา เธอเปลืองอ่ะ
พูดพี่ฝึกพูด
Please critical
เอ๊ะเอ๊ะ
ขำทำไม
ฮ่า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 
เราไม่รู้นะว่า stat point เพิ่มทีละสองหรือเปล่าตอน level up max stat point อะ แต่ว่าน่าจะไม่มั้ง ก็น้อยเกินอะแต่ฉัน มา ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
เหมือน
งั้นเดี๋ยวเราจะให้ อ๋อเออไม่ได้ดีกว่า ใกล้ level up แล้วเห็นไหมแป๊บเดียวใกล้ level up แล้ว แค่ speedrun ถ้า one shot goblin พวกเนี้ยเร็วเลย ผมไม่รู้ทำไมเพิ่ม defense ในเมื่อเพิ่ม damage ได้ แต่บางครั้งตอนคนเลือดปานกลางอะก็ต้องเพิ่ม damage ใช่ไหม ไม่แค่ถ้าเกิดอาวุธลบ50 damage ก็แค่ให้มัน เพิ่ม damage 200 ก็พอ น่าจะมี Berserker class นะ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งทำ damage เยอะ ก็ใช้ได้แค่ดาบ โอ้ easy โจมตีเลย คุณยายมินดี้
พูดไรอยู่
อ๋อ ตุ้ม ลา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  เอ้ยเราได้
ได้เวลอัพ
กางเกงกอบลินแล้ว
ฉันก็เวล20 แล้วเย้
กางเกงกอบลินเธอเพิ่มสอง เผอแต่
บ้า
เรายังไม่ได้ level up เลยนะรู้ป่ะ ดูเวลเราดี17เอง ถ้าเธอเพิ่ม damage ของเธอ เราก็สามารถสองช็อตกอบลินตัวหนึ่งได้นะรู้ป่ะ มาโจมตีดิ โอ้ที่ level up ช้าก็เป็นเพราะนิ้วเธอช้านั่นแหละ
เกียร์ออก
No. โอ้ critical one shot เลย นี่นี่ เรามีของขวัญให้เธอ
โอ๊ยเปลือง
มันตั้ง59เลือดเลยเนาะครึ่งหนึ่งของ100โอ้โมฮิฮิฮิ
เหมือน
แผนของเราก็คือ last shot yes มินดี้เธอน่าจะขายกางเกงเธอ กางเกงกอบลินนะ เพราะว่าตอนนี้เราได้กางเกงกอบลินแล้ว
I don't care.
เดี๋ยวดูก่อน เออ ดูก่อน เพิ่มมา7 defense แต่ เออกางเกงกอบลินดีอะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถเอากางเกงกอบลินแบบ tier 3ได้นะจะดีมาก ดูนี่นะ ดูมินดี้ดู goblin pants bro ดู goblin pants อันใหม่แล้วเร็ว
อิว
Sheesh โจมตีดิ
น็อตเข้าเลยน็อตเข้า
The drip bro
ตอนแรก60
เราไม่ได้ level up เลย drip มากเลยอ่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น มันเหมือนกับ cardboard โจมตีตัวไหน
เร็ว ไหนก็ได้ โอ้ตรงนั้น
เออมินดี้เรากดไม่โดนอ่ะ อ๋อ โอเค โอ้ combo goblin combo เธอ critical ไม่อะทำให้เราติด critical แค่โจมตีดิ
โอ้ย
โอ้ critical เราคือ the goat
ก็น่าหน่อย
โจมตี
critical
ถ้าเกิดทำให้ critical เธอนั้นเป็น noob เราดูข้างบนได้ <gasps> ทวนช็อตนั่นก็นับพูดเล่นพูดเล่น มาออกก่อนออกก่อน มาเพิ่มเพิ่มเพิ่ม มาดูกัน เพิ่มได้อะไรบ้าง
เร็วๆนะฉันกลัว
อ๋อ limit บอกมาแค่ 3ตอน level up มินดี้เราขอดูก่อนนะเราคิดว่าเราต้องไปกับเลือดอะแต่เราไม่เอาดีกว่า เราต้องไปกับ เราไม่รู้ว่าจะเพิ่มอะไรอะก็ magical defense มั้ง magical defense โอเค
Bombastic side eye
โอเค
Criminal offensive side eye
มินดี้มาหาเราเร็วตรงนี้ ไหนๆก็แล้วทุกคน ก็น่าเศร้าที่เราไม่ได้กางเกง goblin tier 3แต่เดี๋ยวคลิปหน้าพ่อจะพยายามเอาชุดเกราะเวล17นะทุกคน แล้วก็ craft ชุดเกราะ